สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองสาว The Little Post Service เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ
ใช่ค่ะ
แน่นอนค่ะพบกับพวกเราเนาะเราก็จะมีเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับขนส่งต่างๆนะคะ ที่รวบรวมไว้ในร้าน The Letter ของเรานะคะนำมาฝากนำมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังกัน เป็นประจำแบบนี้ทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยเนาะเราจะมาประกาศ
อ่า
รายชื่อผู้โชคดีนะคะกับกิจกรรมโชค 2 ต่อกับ Orange
ค่ะ เออ กับ Orange Express
Express นะคะที่หน้าร้าน The Letter Post Service ของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ
และการประกาศครั้งนี้เป็นประกาศ รายชื่อครั้งที่ 3 นะคะประจำเดือนพฤษภาคมในสัปดาห์ที่
ค่ะ
3 แล้ว
ค่ะ
นะคะ หลายๆท่านเนาะเอ๊ะทำยังไงถึงจะได้รางวัลถึงจะได้มีโอกาสได้รับทองรางวัลเยอะแยะมากมายเลยจาก
ค่ะ
The Letter นะคะกติกาง่ายๆเลยนะคะกติกายังไงนะคะ
อ่า ค่ะ
หลังจากที่คุณลูกค้านะคะเดินไปใช้บริการที่หน้าร้าน The Letter Post Service นะคะ หลังจากที่ขั้นตอนการทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเจ้าหน้าที่หรือน้องแอดมินนะคะหลังบ้านของเราเจ้าหน้าที่หน้าร้าน
เจ้าหน้าที่หน้าร้านค่ะ
ก็จะให้ใบเสร็จนะคะในใบเสร็จของเรานะคะจะมีเลข tracking รวมไปถึงด้านล่างสุดเลยนะคะจะมี
Tracking
QR code ลูกค้าหลายท่านนะคะที่ไม่ได้ส่งเพราะไม่ทราบนะคะอย่าเพิ่งเอาทิ้งอย่าเพิ่งเอาใบเสร็จทิ้งเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าในใบเสร็จนะคะมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรับรางวัลนะคะไปต่อนะคะหลังจากที่ลูกค้าเจอ
ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
QR code แล้วเนาะให้ลูกค้าใช้โทรศัพท์มือถือของคุณลูกค้าค่ะสแกนเข้าไปเนาะก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้คุณลูกค้ากรอกเลข
สแกน ค่ะ
tracking นะคะชื่อเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่นะคะและสุดท้ายเลยจะเป็นชื่อสาขาที่คุณลูกค้าใช้บริการนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ไปใช้บริการที่สาขาในจังหวัดไหนก็ใส่ชื่อลงไปเลยนะคะเพียงเท่านี้รายชื่อทั้งหมดนะคะก็จะมารวมอยู่ในขวดโหลแห่งนี้นะคะและเราก็จะมาประกาศนะคะผู้โชคดีทุกๆสัปดาห์นะคะในวันจันทร์แบบนี้นะคะ
ปวดโหล ใช่ค่ะ โอ้โหได้ฟรีเลยนะคะเออแล้วก็ส่งถึงที่เลย
อันนี้ ได้ฟรีเลยนะคะค่าจัดส่งถูกต้องค่ะค่าจัดส่งก็ฟรีนะคะไม่มีการเก็บเงินไปถุงไปทางใดๆทั้งสิ้นหากมีหมายเลขโทรศัพท์โทรไปให้จ่ายเงินอันนี้คือไม่ใช่แล้วนะคะอันนี้เป็นมิจฉาชีพนะคะ
ค่ะ ไม่มี ไม่ใช่แล้ว
The Letter คือฟรีทุกอย่างเพียงแค่คุณลูกค้านะแสดงบัตรประชาชนไปรับ
ที่หน้าร้านสาขา
รางวัล ถูกต้องนะคะเพียงเท่านี้เองนะคะคุณลูกค้าก็จะได้รับรางวัลนะคะทองคำนะคะโชค2ต่อจาก
ค่ะ
The Letter ของเราและพัดลมอีก3รางวัลนะคะจากโชค 2ต่อของเรานั่นเองโชค2ต่อยังไงหลายท่านยังถามเข้ามาอยู่นะโชค2ต่อก็คือ
ว้าว ค่ะ
ลูกค้าได้พี่ๆสาขาก็ได้คุณลูกค้าไปใช้บริการสาขาไหนคุณลูกค้าพี่ๆสาขานั้นก็ได้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะฝากพี่ๆสาขาประชาสัมพันธ์บอกต่อคุณลูกค้าด้วยนะคะตอนนี้ก็คือมีลูกค้าส่งเข้ามาเยอะแยะมากๆนะคะบางท่านนะโอ้โหเสียดายมากๆเลยหลายท่านก็เยอะส่งเยอะ
ใช่ ใช่ค่ะ เสียดาย ค่ะ
นะคะมีส่งเยอะก็มีเยอะ
ใช่
นะคะอันนี้ก็คือกติกาของเราง่ายๆเลยนะคะในกิจกรรมโชค2ต่อจาก Orange Express ที่หน้าร้าน The Letter Post Service
สวี ท
ตอนนี้
อ่า
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปจับรางวัลเดี๋ยวทักทายคุณผู้ฟังกันหน่อยเนาะ
ค่ะ ทักทายคุณผู้ฟังกันหน่อยนะคะ
ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ โอเคค่ะพี่ของเราบอกว่าภาพชัดเสียงชัดนะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังพักเที่ยงนะคะดูไลฟ์ของเราอยู่ตอนนี้อาจจะทานข้าวอยู่พักกลางวันอยู่นะ
ภาพชัดเสียงชัด
ดูไลฟ์อยู่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองสาวด้วยเนาะหรือจะคอมเมนต์เข้ามานะพูดคุยทักทายเป็นเพื่อนกับเราได้นะคะโอเค
ค่ะ ขอบคุณค่ะเสียงชัดค่ะขอบคุณค่ะ
ภาพชัดเสียงชัดขอบคุณ คุณทรายนะคะขอบคุณด้วยแฟนเพจของเราเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จับเลยไหม
เอาเลยไหมสักหนึ่งรางวัล
โอเคค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราจะไปจับรางวัลแรกนะคะสำหรับพัดลม12นิ้วนะคะท่านใดจะเป็นผู้โชคดีท่านแรกเดี๋ยวให้น้องสาวคนสวยจับเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ มาค่ะนะคะใครนะคะจะเป็นผู้โชคดีรางวัลแรกของเรานะคะประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะมาจากวันจันทร์นี้นะคะใครเอ่ยนะคะโอ้โหอย่างรอบที่แล้วนะคะพี่สาวัตถีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ลูกค้าจาก
มาแรงแซงโค้งมาก
มาแรงแซงทางโค้งนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า สัปดาห์นี้นะคะจะเป็นใครนะคะ สวัสดี 800,000 คนดูค่ะสวัสดีค่ะนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้สองสาวนะคะน่ารักน่ารักตรงนี้ด้วยนะคะ นะคะมาค่ะ
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะมาจากจังหวัดไหนนะ
และรายชื่อแรกนะคะสำหรับผู้โชคดีที่จะได้รับพัดลม 12 นิ้วเนาะเดี๋ยวเราต้องขออนุญาตเรียนแจ้งก่อนเนาะเราจะประกาศตั้งแต่รางวัลพัดลมจนถึงทองนะคะพัดลม3รางวัลทองคำอีก1รางวัลนะคะ
ค่ะ ทอง ค่ะ
เราจะประกาศแบบนี้และรางวัลแรกนะคะอยู่ในมือของน้องสาวคนสวยคนนี้แล้ว สัปดาห์ที่แล้วเป็นคางคูใบนะคะวันนี้มาแบบเรียบง่ายมาก
ค่ะ เป็นแบบสาวหวานนะคะ อันนี้สาวหวานนะคะอันนี้สาวเบาหวานค่ะ
และ แน่นอนนะคะก่อนที่เราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะคะเราจะตรวจสอบเลข
ค่ะ
tracking เลขพัสดุก่อนนะคะว่ามีการใช้พัสดุของเราจริงหรือไม่นะเพื่อความโปร่งใสของตัวแอดมินด้วยและตัวของคุณลูกค้าด้วยนะคะขออนุญาตตรวจสอบสักครู่นะคะ
ค่ะ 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 ได้ค่ะ เดี๋ยวเราตรวจสอบกันก่อนนะคะว่า นะคะอยากได้ทองค่ะนะคะโอ้โหมีชื่อในลิงก์นี้หรือเปล่าคะมาจากกาฬสินธุ์ครับโอ้โหสวัสดีค่ะ นะคะลูกค้าจากกาฬสินธุ์นะคะทักทายกันมาได้นะคะสวัสดี 500,000 คนดูค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะระหว่างนี้เดี๋ยวเราเช็คก่อนนะคะว่าพัสดุชิ้นนี้นะคะมีการส่งจริงหรือเปล่าเพื่อความโปร่งใสนะคะของทางลูกค้าเองและของทางเราเองด้วยนะคะเพราะถ้าเกิดรายการนี้ส่งจริงเราก็แจกเลยแต่ถ้าเกิดรายการนี้ไม่ได้ส่งจริงนะคะเราก็จะให้รางวัลสำหรับคนที่ส่งจริงเท่านั้น
เราขออนุญาตส่งคนท่านถัดไป
ใช่
เรียบร้อยแล้วนะเมื่อสักครู่นี้ขัดข้องนิดหน่อย
ค่ะ
นะคะและรายชื่อนะคะผู้โชคดีที่ได้รับพัดลม 12 นิ้วท่านแรกนะคะได้แก่คุณ
คุณ
เฉลิมศรีทองมานะคะจากสาขายังไม่มีสาขาเนาะเป็นเลขรหัสสาขานะ TL 00271
เลขรหัส ว้าว
ขอแสดงความยินดีให้กับ คุณลูกค้าผู้โชคดีและก็ที่สาขานี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหรับไปเลยนะคะ
นะคะพัดลมแรกไปแล้วนะคะรอรับรางวัลได้เลยเดี๋ยวหลังจากไลฟ์เสร็จนะคะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ติดต่อหาคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะในขั้นตอนการจัดส่งแล้วก็ที่อยู่ในการจัดส่งของรางวัลนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะโอ้โหยินดีด้วยนะคะกับคุณพี่นะคะ TL นะคะ-00271 นะคะคุณเฉลิมศรีทองมาค่ะ
ค่ะ
ในส่วนนี้เนาะน่าจะมาจังหวัดไหนเดี๋ยวเราไปเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราประกาศหน้าเพจ
ค่ะ ค่ะ
นะคะว่าเป็นคุณลูกค้าจากจังหวัดไหนนะคะ TL 00271 ค่ะ นะคะ ขอบคุณ 700,000 คนดูค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กับพวกเราด้วยนะคะ ได้รับรางวัลแล้วค่ะโอ้โหนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าได้รับรางวัลแล้วส่งภาพเข้ามาด้วยเนาะเดี๋ยวเราโปรโมทหน้าเพจของเราได้เลยนะคะยังไงก็ฝากด้วยเนาะไปต่อที่รางวัลต่อไปนะคะสำหรับพัดลม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
12 นิ้วหน้ารางวัลที่
ค่ะ
2 นะคะจับเลยค่ะคนสวย
ค่ะ มาค่ะมานะคะ
จับมันมานด้วย
เพราะมันนะคะเด้อ
หลายท่านรอคอย
ส่งฟรีถึงที่นะคะมาค่ะรางวัลที่2ได้แก่นะคะ แป้งมาแล้วค่ะมาค่ะ
อยู่ในมือของเราแล้วนะคะและก่อนที่เราจะประกาศแน่นอนเนาะเราจะตรวจสอบเลขพัสดุก่อนนะคะ
ค่ะ เช็คก่อน ค่ะ ว่ารายการนี้ส่งจริงหรือเปล่านะคะถ้าเกิดส่งจริงนะคะเราแจกเลยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นเลขพัสดุที่ไม่ถูกต้องนะคะเราขออนุญาตให้รางวัลกับคนที่ส่งจริงและก็จับใหม่นะคะ สวัสดี 600,000 คนดูค่ะทักทายกันได้นะคะระหว่างนี้นะคะเรากำลังตรวจสอบพัสดุค่ะ
โอเคค่ะมีการจัดส่งจริงนะคะและรายชื่อผู้โชคดีนะที่ได้รับพัดลม
ค่ะ
12 นิ้วรางวัลที่ 2 ประจำเดือนพฤษภาคมในสัปดาห์ที่ 3 นะคะได้แก่คุณ
ค่ะ ได้แก่
ได้แก่คุณ
คุณ
ได้แก่คุณ ลูกค้าตื่นเต้นแล้วนะ ได้แก่คุณพานิดาณพัทลุงนะคะอันนี้ไม่มีชื่อสาขาแต่ขออนุญาตอ่านเป็นรหัสสาขาเนาะ TL-00271 อีกแล้ว ขอแสดงความยินดีให้กับคุณลูกค้าผู้โชคดีและพี่สาขาผู้โชคดีด้วย5สาขาเดียวกันเลยนะคะ
ค่ะ ยินดีกับคุณพนิดานะคะโอ้โหนะคะ TL00271 มาแรงนะคะเมื่อกี้นี้คุณเฉลิมศรีนะคะคนที่สองคุณพนิดาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
พัทลุงน่าจะภาคใต้นะ
เลิศมากเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปต่อรางวัลที่3กันเลยไหมคะ
ได้ค่ะ
รางวัลที่3นะคะพัดลมของเราวันนี้โอ้โห
ตัวสุดท้ายแล้ว
นะคะลูกค้าได้สาขาได้เดี๋ยวให้คุณพี่จับดีกว่านะคะดิฉันอาจจะมือแม่นไปนะคะเมื่อกี้นี้อ่ะมานะคะ
ลูกค้าหลายท่านนะคะรอคอยที่เราจะเอาเมื่อไหร่จะถึง
โอ้โห เมื่อไหร่จะถึงคิวฉันนะคะโอ้อันนี้ก็ลงทะเบียนเหมือนกันนะคะ
มงลงนะคะมงลง
มงลงค่ะมาค่ะ
รายชื่ออยู่ในมือของเราแล้วนะคะสำหรับพัดลมตัวสุดท้ายในสัปดาห์ที่3เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขออนุญาตตรวจสอบเลขพัสดุสักครู่นะคะ
ตรวจสอบก่อนนะคะว่าส่งจริงหรือเปล่านะคะถ้าเกิดลูกค้านะคะไม่ได้ส่งจริงหรือเป็นเลขพัสดุที่ผิดนะคะเราขออนุญาตข้ามแล้วก็ไปให้ลูกค้าคนถัดไปนะคะขออนุญาตจับใหม่เลยค่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันค่ะ
จ้ะ และ รายชื่อนะคะมีการใช้พัสดุ
ส่งจริง
ส่งพัสดุจริงนะคะจากตรงไหนไปที่ไหนเรามีนะคะสามารถตรวจสอบได้และรายชื่อผู้โชคดีนะคะที่ได้รับพัดลมนะคะตัวที่3ในกิจกรรมโชค2ต่อจาก Orange Express ที่หน้าร้าน The Letter Post Service ของเรา
ค่ะ
ประจำเดือนพฤษภาคมในสัปดาห์ที่3นะคะได้แก่
ได้แก่
โอ้โห
คุ
ตื่นเต้น
ณ
สุจิราคงวงค่ะจากสาขา GL-00271 มาอีกแล้ว
เหมาพัดลม
มาแล้วมาแรงนะคะหน้าร้อนแบบนี้รับไปเลยพัดลม3ตัวเป๊ะปัง
อัศจรรย์มาก เรือนะคะโอ้อัศจรรย์มากเลยนะคะนี่เปลี่ยนคนจับแล้วนะคะ
เปลี่ยนคนจับแล้วนะคะขอแสดงความยินดีให้กับคุณลูกค้าผู้โชคดีทุกท่านและก็พี่ๆสาขาด้วยเนาะ
ใช่ ค่ะ
มาแรงแซงโค้งอยู่แล้ว
มาแรงแซงโค้งเลย
สัปดาห์ที่แล้วสาวผีมาแรงนะคะดูซิเราจะได้ไหมนะคะ
ค่ะ
ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับรางวัลพัดลม 3รางวัลนะคะในสัปดาห์ที่3เนาะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปต่อที่รางวัลใหญ่ของเราเดี๋ยวขอคั่นรายการสักครู่หนึ่งหลายท่านเพิ่งเข้ามาเอ๊ะทำยังไงอ่ะฉันอยากได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวขอเล่ากติกาให้ฟังนิดนึงนะคะ
พัดลม ค่ะ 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 ได้ค่ะ
กติกาง่ายๆเลยนะคะเพียงแค่คุณลูกค้านะคะเดินไปใช้บริการที่หน้าร้าน The Letter Post Service นะคะเลือกใช้ขนส่ง
Orange Express
เลือกใช้ขนส่ง Orange Express นะคะหลังจากที่ทำรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีใบเสร็จออกมานะคะในใบเสร็จของเรานะคะจะมีเลข tracking นะคะด้านล่างสุดจะมี QR code นะคะให้คุณลูกค้านะคะใช้โทรศัพท์มือถือของเรานะคะสแกน QR code ลงไปเสร็จแล้วจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาเนาะ
ค่ะ
ในหน้าต่างจะมีช่องให้กรอกนะคะจะมีเลข tracking ที่เรากล่าวไปข้างต้นนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เลข tracking นะคะชื่อเบอร์โทรที่อยู่รวมไปถึงสุดท้ายเลยจะเป็นชื่อสาขาที่คุณลูกค้าไปใช้บริการ
ลูกค้าไปใช้บริการ
ที่สาขาไหนจังหวัดไหนตำบลไหนก็คือสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยอย่าเพิ่งทิ้งใบเสร็จเด็ดขาดนะคะทุกใบเสร็จมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรับรางวัลกับเรา
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะนอกจากจะไปส่งของถูกแล้วยังมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรับรางวัลอีกด้วยนะคะยังไงก็ฝากใช้บริการด้วยนะคะกิจกรรมง่ายๆเลยนะคะกติกาก็ง่ายๆนะคะส่งของก็ส่งถูกไม่เสียไม่หายมาบุกไม่บุก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะจาก Orange Express นั่นเอง
เอกเพค่ะ นะคะถ้าเกิดใครลงทะเบียนตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมีรายชื่อนะคะในระบบแล้วก็จะดึงออกมาอยู่ในโหลนี้นะคะ
ค่ะ รายชื่อนะคะเราจะประกาศนะคะอย่าลืมว่าเราประกาศรายชื่อทุกสัปดาห์เพราะฉะนั้นแล้วสัปดาห์นี้
ใช่ ใช่ มีสิทธิ์ทุกสัปดาห์
ถูกต้องค่ะ
คนเดิมได้แล้วลงได้อีก
ลงได้อีก
ถ้าดวงดีก็ได้อีก
มีส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มาก
ใช่ ค่ะนะคะ
นะคะ
โอ้ยดวงดีมากเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ได้รับพัดลมนะคะตอนนี้นะคะทักทายกันมาได้ค่ะสวัสดี
ค่ะ
800,000 คนดูนะคะทักทายท่านผู้ชมกันนะคะ
ว้าว
700,000 คนดูของเรานะคะ
ขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์นะคะทักทายกันเข้ามาได้เนาะสองสาวก็จะเงาๆหน่อยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะพูดคุยกันได้
เดี๋ ยววันไหนนะคะเราจะเอาหนุ่มๆมานั่งข้างๆบ้างนะคะเผื่อจะแบบบรรยากาศจะเปลี่ยนไป
ค่ะ มีบรรยากาศอาจจะเปลี่ยนนะคะ
วันนี้มาแบบว่าเรียบร้อยหน่อยเพราะสัปดาห์ที่แล้วเป็นคันคู่ใบ
ใช่ค่ะ
กระแสมาแรงมากๆนะคะเดี๋ยวคุณลูกค้านะคะที่ดูไลฟ์ของเราเนาะอยากให้เราเป็นอะไรอยากให้เราเป็นอะไรกดมาแต่อย่าขอหนักนะขอน้อง
ใช่ค่ะ โหวตมา จะ เป็นสาวหวานไปก่อน
มีเสียงเข้ามาบอกว่าตอนนี้เนาะบุญบั้งไฟนะภาคอีสานบุญไฟให้แต่งเป็น
ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็เล่นตรงมาอันนี้ก็เมื่อไหวด้วยค่ะเมื่อไหวเลย
แต่บะแหน่นะคะนะคะแต่อาจจะแบบอเจ้านะคะสาวนางรำอะไรอย่างนี้
จะพยายามนะคะทำให้ตามที่คุณผู้ฟังขอมาแล้วกัน
ค่ะ ตามใจ ใช่ ค่ะ
นะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวรางวัลสุดท้ายรางวัลใหญ่ของเรานะคะ
ต่อไป ค่ะ
จะเป็นใครนะคะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราไปจับกันเลย
ได้ค่ะ
เนาะเอาเป็นเดี๋ยวน้องจับแล้วกันเนาะ
รางวัลใหญ่
เอาละค่ะ
รางวัลทอง
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะเราจะจับรางวัลผู้โชคดีนะคะที่ได้รับรางวัลทองคำในเดือนพฤษภาคมในสัปดาห์ที่ 3นะคะจะเป็นใครไปลุ้นกันเลยนะคะ
ทองคำ ที่สาม มาค่ะขอให้ท่านผู้ชมที่ชมไลฟ์
คนหน่อยคนหน่อย
ขอให้ท่านผู้ชมที่ชมไลฟ์เรานะคะแล้วก็อยู่ในไลฟ์แล้วก็ลงทะเบียนเนาะนะคะอยู่ในไลฟ์แต่ไม่ได้ลงทะเบียนก็ไม่ได้เด้อนะคะ นะลูกค้าที่ลงทะเบียนแล้วก็อยู่ในไลฟ์นะคะขอให้เป็นผู้โชคดีนะคะ ผู้โชคดีนะ <laughs> ผู้โชคดีนะคะได้รับรางวัลทองคำ
ค่ะ
จากเรานะเอาเลยไหมคะ
ค่ะเอาเลยค่ะ
นะคะตื่นเต้นนะคะ ขอให้ท่านเป็นผู้โชคดี สีมือดีมือดีนะคะ
อ่ะ คนแล้วและ <laughs> รายชื่อผู้โชคดีท่าน
แทนแทนแทนจับเลยนะคะ
จับเลยค่ะ
มาแล้วค่ะ
นี
ผู้โช่คดีที่ได้รับทองคำ
อยู่ในมือแล้วนะคะและแน่นอนค่ะก่อนที่เราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีเนาะเราจะตรวจสอบเลขพัสดุก่อนนะคะว่ามีการส่งพัสดุจริงหรือไม่นั่นเอง
ค่ะ
นะคะ
ตรวจก่อน
และ
และวันนี้
อุ๊ยทำไมรู้สึกตื่นเต้นจังเลย
อุ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะประหนึ่งเป็นตัวเองนะคะ เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนนะคะว่าส่งจริงหรือเปล่านะคะถ้าเกิดส่งไม่จริงนะคะเราก็จะ
หุย
ดึงรายชื่อออกแล้วก็จับใหม่กันเลยนะคะแต่ถ้าส่งจริงก็รับรางวัลทองคำไปเลยค่ะ ดึงดึงดึง
หุย
ส่งจริง
นะคะ มีการส่งพัสดุจริงนะคะตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนาะทำไมเราถึงตรวจสอบนะเพื่อความโปร่งใสของตัว
ค่ะ
แอดมินด้วยนะคะแล้วก็ตัวของคุณลูกค้าและพี่สาขาด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะและโอ้โห ตื่นเต้นแทนเลยอ่ะ และ รายชื่อผู้โชคดีนะคะที่ได้รับทองคำกับกิจกรรมโชค2ต่อจาก Orange Express ที่หน้าร้าน The Letter ของเรานะคะในเดือนพฤษภาคมประจำสัปดาห์ที่
ที่ 3
3 นะคะได้แก่คุณ
ได้แก่คุณ
นิสารัตน์รัตนคำค่ะจากสาขา GL-00271
หมายความว่ายังไง
เอาไปทุกรางวัลเลยทีเดียว
แม่ เอาไปทุกรางวัลเลยนะคะโอ้โหนะคะ
โอเคเดี๋ยวเนาะเผื่อพี่ๆสาขาดูไลฟ์อยู่เดี๋ยวเราจะโทรหาพี่ๆสาขากันหน่อยนะคะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวเราโทรเลยเดี๋ยวเราให้ดูชื่อก่อนนะคะ
เห็นบอ
เห็นบ่เนาะเห็นบ่ นี่นะคะผู้โชคดีโอ้มันแสงหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราอ่านชื่อให้ฟัง
เดี๋ยวเราโทรหา
เดี๋ยวเราโทรหาคุณลูกค้าก่อนนะ เดี๋ยวเรามาโทรหาผู้โชคดีนะคะที่ได้รับรางวัลใหญ่จากเรากันไปก่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ได้รับรางวัลใหญ่เดี๋ยวเราจะโทรกันนะคะ มาค่ะ
โอ้โหแสดงความยินดีให้กับคุณลูกค้าและก็พี่ๆสาขาด้วยเนาะ
โอ้โหอัศจรรย์มากเลยนะแม่นี่ขนาดแบบว่าสลับกันจับเด้อ นะคะ
ทุกสัปดาห์ก็ยังมีสาขาอื่นเงี้ยมีสาขาเข้ามาแจมนะคะอันนี้คือรับไปมาเหมารัวๆนะคะ
ใช่ อันนี้ ใช่ นะคะ
ก็แสดงความยินดีด้วยเนาะอันนี้ก็คือต้องให้แหละเพราะว่าพี่ๆให้ความ
ใช่ ร่วมมือ
ร่วมมือ
9196นะคะ ไปค่ะคุณนิสารัตน์รัตนคำนะคะ
จะเป็นคนที่รับสายบ้าง
ได้ทองนะคะ นิสารัตน์นะคะ รับไม่เอ่ยรับไหมเอ่ย รับไม่รับเราก็ให้เหมือนเดิมนะคะ
ถูกต้องค่ะ
แต่ถ้ารับเราก็จะได้แบบเอ๊ะพูดคุยกันนะคะ แต่ถ้าไม่รับเราก็ส่งไปให้ที่สาขานะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ๆสาขาประสานนะคะ ติดต่อเนาะเดี๋ยวเราติดต่อคุณลูกค้าภายหลังจากนี้
คุณได้เข้าสู่ระบบฝากข้อความของหมายเลข
อ่ะ โอเค
น่าจะไม่สะดวกเนาะติดงานอาจจะเป็นช่วงเวลา
0 9 4
ค่ะช่
ช่วงทำงานแล้วเนาะ 13:45 แล้วนะคะ
วงทำงานนะคะ เราจะโทรอีกสายหนึ่งไหมคะหรือว่าเราจะ อันนี้เลยได้เดี๋ยวเราให้โอกาสคุณลูกค้าอีกหนึ่งครั้ง
ได้ค่ะได้
แต่เราก็ส่งให้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า
เดี๋ยวหลังไลฟ์เสร็จเดี๋ยวก็จะมีเจ้าที่ติดต่ออีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ติดต่อไปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถือว่าเข้าร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวรอสายนะคะ คุณนะคะ
นิสารัตน์
นิสารัตน์ รัตนคำนะคะ ว้าวโชคดีมากเลยนะคะ ได้รับทั้ง ทองคำนะคะ พี่ๆสาขาได้รับทั้งทองคำและพัดลมโอ้โหนะคะ
ค่ะ
คนเดียวรัวๆ เดี๋ยวเรารอสายคุณลูกค้าสักครู่นะคะสำหรับใครนะคะ อยากมีโอกาสแบบนี้นะคะ อยากได้รับรางวัลฟรีๆแบบนี้คือเราส่งฟรี นะคะ แล้วก็ได้รับจริง
คุณได้เข้าสู่ระบบฝากข้อความของ
โอเคค่ะ
โอเคไม่น่าจะไม่สะดวกเนาะทำงานอยู่ทั้งวันนี้วันจันทร์ด้วยนะคะไม่เป็นไรเนาะหลังจากที่เราไลฟ์เสร็จนะคะเราจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อหาคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะในขั้นตอนการจัดส่งของรางวัลนะคะอาจจะเป็นที่
ไม่สะดวกค่ะ ใช่ ที่อยู่
อยู่ของคุณลูกค้านั่นเองนะคะไม่เป็นไรเนาะเอาละค่ะยังไงเราก็จับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกรางวัลแล้วนะคะในสัปดาห์ที่3ของเดือนพฤษภาคมนะคะพวกเราก็ขอแสดงความยินดีให้กับคุณลูกค้าผู้โชคดีทุกๆท่านและก็คุณลูกค้าพี่ๆสาขาทุกๆสาขาเลยนะคะกติกาเดี๋ยวขอเล่าอีกนิดนึงนะคะก่อนจากกันไปสุดท้ายแล้วเนาะกติกาง่ายๆเลยเนาะเพียงแค่คุณลูกค้าไปใช้บริการที่หน้าร้าน
ครบทุกรางวัล พี่สา อีกนิดนึงค่ะ
The Letter นะคะเลือกใช้ขนส่ง
Orange Express
เลือกใช้ขนส่ง Orange Express นะคะหลังจากที่ทำรายการหน้าเคาน์เตอร์เสร็จเนาะจะมีใบเสร็จในใบเสร็จจะมีเลข
ค่ะ
tracking นะคะสแกน QR code ในใบเสร็จเลยนะคะจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะคะ
ค่ะ
กรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรเลข tracking รวมไปถึงชื่อสาขาที่ไปใช้บริการนะคะเพียงเท่านี้นะคะรายชื่อทั้งหมดที่คุณลูกค้าส่งก็จะมาอยู่ในข้อมูลของเรานะคะเราก็จะดึงข้อมูลมาทุกๆสัปดาห์และประกาศทุกๆวันจันทร์แบบนี้นะคะและสัปดาห์นี้เนาะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้พลาดโอกาสไปไม่เป็นไรนะคะเหลือสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมอยู่เนาะกิจกรรมแบบนี้เราก็จะจัดอยู่
ใช่ ข้อมูลของเรา ค่ะ ใช่ ไม่เป็นไร ค่ะ เริ่มวันนี้ได้เลย
เรื่อยๆนะคะแล้วก็ จัดอยู่เรื่อยๆนะคะในสัปดาห์สุดท้ายเราก็จะมาประกาศผลในวันที่30นะคะในวันจันทร์ที่30 พฤษภาคมนะคะสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคม
ใช่ค่ะจัดเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังมีโอกาสอยู่เนาะยังมีเวลาอยู่ยังไงก็ฝากมาใช้บริการที่หน้าร้าน
ยังมี
The Letter Post ด้วยนะคะ
โอ้โหนะคะยินดีกับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะที่ได้รับรางวัลนะคะใครที่อยากมี
ค่ะ
ชื่อในนี้อยากมีสิทธิ์ลุ้นอยากมีชื่อที่ได้รางวัลแบบนี้นะคะก็รีบมาส่งพัสดุได้เลยที่หน้าร้าน
ค่ะ
The Letter Post นะคะ
ค่ะ
สามารถเริ่มลงทะเบียนได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาจับรางวัลในวันที่30กันนะคะลงทะเบียนวันนี้จนถึงวันที่
ถูกต้อง 29
29นะคะวันอาทิตย์ที่29นะคะก็ลงทะเบียนกับเราได้เลยนะคะก่อนจากกันไปเดี๋ยวเรามีรูปแบบต่างๆมาฝากนะคะขอฝากสักเล็กน้อยนะคะฝากขายนะคะ
29 ค่ะ ค่ะ The Letter ของเราเนาะบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักใน
ค่ะ
The Letter คือจดหมาย The Letter คือร้าน
ใช่ คืออะไร
The Letter ของเรานะคะเป็นร้านรวบรวมขนส่งที่รวบรวมขนส่งชั้นนำไว้ในร้านเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์ไทยOrange Express นะคะภายใต้เครือ
Orange Express
Kerry Express นะคะ GXL Ninja Van นะคะคุณลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้ทุกขนส่งเลยที่รวบรวมไว้ในร้านของเรานะแต่ละขนส่งก็จะมี
ใช่ค่ะ
รายละเอียดแตกต่างกันไปค่าส่งถูกมีกิจกรรมถูกอีกด้วยนะคะนินจาก็เริ่มต้นที่6
รายละเอียดต่างๆค่ะ
บาท
16 บาท
เท่านั้นเองนะคะเลือกใช้ได้ทุกขนส่งเลยนะคะที่รวบรวมไว้ในร้าน
ค่ะ
The Letter ของเรา
ใช่ค่ะ
นอกจากงานพัสดุแล้วเนาะยังมีงานบริการเสริมต่างๆไม่ว่าจะเป็นจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟบริการฝากถอนโอนเติมเงินมือถือนะคะหลากหลายเลยหลากหลายรูปแบบก็คืองานบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสรวบรวมไว้ในร้าน
หลากหลาย ครบ
The Letter
ใช่
นะคะในส่วนนี้เนาะทำยังไงถึงจะมีหน้าร้านนะคะอยากมีธุรกิจนี้ไปลงทุนนะคะ The Letter นะคะมี5รูปแบบให้เลือกลงทุนนะคะชอบรูปแบบไหนนะคะก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะคะเริ่มต้นตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสนนะคะไม่ว่าจะเป็น 1,990 นะคะ
ใช่ค่ะ 90 บาท
6,500 19,999 65,000 แล้วก็ 250,000 นี่หลากหลายรูปแบบแต่ละรูปแบบก็จะอุปกรณ์แตกต่างกันออกไปนะคะชอบรูปแบบไหนรูปแบบไหนเหมาะสำหรับเราก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะที่หน้าเพจ
แตกต่างกัน
Facebook ของเรา พิมพ์ The Letter เนาะเป็นพิมพ์ภาษาอังกฤษนะคะก็จะเจอกับพวกเราหนุ่มหล่อสาวสวยนะคะและข้อมูลข่าวสารโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะคะเราก็จะอัปเดตผ่านหน้าเพจเลยนะคะอันนี้คือช่องทางที่ง่ายที่สุดแล้ว Facebook หรืออยากจะพูดคุยเป็นการส่วนตัวนะคะส่วนตัว
ค่ะ ส่วนตัว add ไลน์
add ไลน์นะคะพิมพ์ The Letter Post นะคะจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้อย่าลืมเติม at ด้านหน้านะคะหรือไม่ถนัดเลยเนาะโซเชียลนะคะไม่ถนัดพิมพ์นะคะไม่เก่งโซเชียลเนาะ
ด้านหน้า โทร
สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทรนะคะ 066-115-3511
11 11ไม่ติดตามด้วย
1213 ได้ทั้ง 3เบอร์เลยนะคะจึงมีหนุ่มหล่อสาวสวยนะคะรอให้ข้อมูลรอแนะนำขั้นตอนการเปิดร้านขั้นตอนการทำงานต่างๆนะคะหลายท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกหน้าร้านต้องเป็นยังไงอุปกรณ์ต่างๆเป็นหน้าตายังไงนะคะก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้เดี๋ยวจะให้น้องแอดมินเจ้าหน้าที่หนุ่มหล่อสาวสวยของเราส่งข้อมูลให้ทั้งหมดเลยอันนี้ก็ฝากด้วยนะคะรูปแบบน่ารักน่ารักนะคะฝากไว้เป็นอ้อมอกอ้อมใจนะคะคุณผู้ฟังด้วย
1213 ได้ทั้ง3 เบอร์ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นะคะ จ่าย 1,990 นะคะ เปิดร้านได้จริงนะคะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดก่อนได้ค่ะว่าเอ๊ะ
ถูกต้อง ค่ะ
1,990 เนี่ยได้อะไรบ้างแต่ถ้าพี่อยากได้อุปกรณ์ครบนะคะ พี่เอา 6,500 ได้ไหมได้อุปกรณ์ครบไหมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทักเข้ามาสอบถามเราก่อนได้นะคะ
อืม
แล้วก็ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ ขอฝากใช้บริการนะคะ ส่งพัสดุหน้าร้าน The Letter Post Service ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ ราคาส่งพัสดุเริ่มต้นเพียง 16 บาทเท่านั้นนะคะ
อืม
16 บาท 19 บาทเพียงเท่านั้นเลยนะคะ
ค่ะ
ถูกๆค่ะ นอกจากจะส่งพัสดุแล้วก็ยังมีกิจกรรมให้ร่วมรุ้นแบบนี้นะคะลุ้นรับพัดลมลุ้นรับทองคำส่งฟรีถึงบ้านด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากจะส่งพัสดุ Orange Express DHL ไปรษณีย์ไทย Ninja Van แล้ว ก็ยังมีบริการเสริมไม่ว่าจะเป็นชำระบิลค่าน้ำค่าไฟ เติมเงินมือถือนะคะ หรือจะเป็นในส่วนบริการเสริมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอยากจะลงทะเบียนสินเชื่อนะคะ อยากทำบัตรเครดิตนะคะ ก็สามารถฝากเคสกับเราได้นะคะ หรือจะเป็นต่อพรบนะคะ ภาษีนะคะ ก็มาใช้บริการที่หน้าร้าน The Letter Post Service ได้ค่ะสำหรับพวกเราสองสาวนะคะ จะขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีอะไรมาฝากนะคะ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ